สถานีรถไฟอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ บรรยากาศ สี่โมงครึ่งนะครับ สี่โมงเย็นนะครับ น่าจะเป็นรถเร็วขบวนที่หนึ่งสามห้านะครับเข้าเทียบชานชาลา ไปอุบลราชธานีนะครับชานชาลาที่สองนะครับ บรรยากาศ ที่อุทุมพรพิสัย มาจากกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ไปอุบลราชธานี บรรยากาศของการเดินทางนะครับที่สถานีรถไฟอุทุมพรพิสัยนี่บรรยากาศในสถานีครับ นี่พี่น้องมาจากกรุงเทพนะครับนี่สี่โมงกว่าๆเนาะครับเนาะ บรรยากาศ ไก่สงกรานต์เนาะครับเนาะมื้อนี้
โปรดทราบ ที่นี่สถานี อุทุมพรพิสัย ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
โอ้แม่ใหญ่ยังใส่ หาบกระต่ายขึ้นรถไฟอยู่ครับนี่ สุดยอดเลยครับนี่แม่ค้านะครับ
Please welcome Uthumphon Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates you choosing our service.
การเดินทางที่สถานีรถไฟอุทุมพรพิสัยนะครับ ขบวนที่หนึ่งสามห้ามาจากกรุงเทพอภิวัฒน์จะไปอุบลราชธานี นะครับฝั่งนี้ก็ไป ศรีสะเกษนะครับ ดูจากตารางนะครับนี่ สิบหกสามห้าขบวนที่หนึ่งสามห้า นะครับไปอุบลราชธานีนะครับ บรรยากาศนะครับจะรอสวนหรือเปล่าครับกับขบวน ด่วนพิเศษนะครับ ขบวนที่สองสองนะครับน่าจะเข้าชานชาลามาพอดีนะครับ บรรยากาศนะครับฝั่งตรงข้ามผมเป็นตลาดนัดวันพุธนะครับคลองถมนะครับ อ๋อผมผมพูดผิดนะครับเมื่อกี้เป็นขบวนที่ สี่สองสอง อุบลราชธานีลำชีนะครับกำลังเข้าชานชาลามาทาง ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้คือทางไปศรีสะเกษนะครับกำลัง รถกำลังมาเทียบทานชานชาลานะครับนี่เป็นตอนสวนกันพอดีได้ถือว่าได้ชมบรรยากาศนะครับที่สถานีรถไฟอุทุมพรพิสัยช่วงเย็นๆนะครับนิคมออนทัวร์พามาเมืองรถไฟมื้อนี้นะครับได้มีโอกาส มาอุทุมพรพิสัยนะครับในวันนี้นะครับ รถท้องถิ่นอุบลราชธานีลำชีนะครับเทียบชานชาลา สถานีรถไฟอุทุมพรพิสัยนะครับ
โปรดทราบที่ที่สถานีอุทุมพรพิสัยก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
Attention please, welcome to Uthumphon Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates choosing our service and hopes others will take
รถท้อง ถิ่นสี่ สองสองอุบลราชธานีลำชีนะครับ
Thank you.
ฝั่งนู้นคือหนึ่งสามห้า กรุงเทพอภิวัฒน์อุบลราชธานีนะครับอ่าเขาได้เป็นสองขบวนเลยครับวันนี้ นี่บรรยากาศนะครับ
เรียนเชิญครับขบวนที่สี่สองสองครับจากสถานีอุทุมพรพิสัยไปแล้วครับจะรับส่งผู้โดยสารครับที่ขบวนสามหกสถานีรถไฟสถานี
ไปแล้วครับ สี่สองสอง
ราชบุรีครับ
มุ่งหน้าลำชีจากอุบลราชธานีนะครับ
เรียนแล้วครับขบวนที่สามสองที่สามห้าครับที่จอดเทียบชานชาลาที่สองออกจากสถานีอุทุมพรพิสัยไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารครับ
เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ
สถานีศรีสะเกษสถานีเกตลาลงเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีอุทุมพรพิสัยก็ขอบคุณครับ
ไปแล้วครับอุบลราชธานีนะครับ ไปแล้วครับ ออกตัวแล้วอุบลราชธานี จะไปหอดศรีสะเกษก่อนนะครับนี่ไปแล้วครับเคลื่อนตัวแล้วนะครับ นี่ครับ ไปอุบลราชธานีหอดศรีสะเกษก่อนนะครับนี่ อ่ะใกล้สิฮอดสงกรานต์แล้วครับอ่ะ เดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้วนะครับ อีกบ่จักมื้อครับ พี่น้องอุทุมพรพิสัยพี่น้องศรีสะเกษหรือว่าพี่น้องใน สายเส้นทางการรถไฟนะครับอีสานใต้นะครับนอกสายอุบลราชธานี อ่าเก็บมาฝากกันมื้อนี้ทางนิคมออนทัวร์นะครับ เดินทางปลอดภัยในทุกเส้นทางนะครับสำหรับวันนี้ที่อุทุมพรพิสัยนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
รถไฟวิ่งไปคิดถึงบ้านเราอุทุมพรที่ใจ ยังคงคิดถึงการเดินทางนี้ตามหาฝันที่กรุงเทพเมืองคนล้นหลาม รถไฟอุทุมพรพิสัยคิดถึงความหลังตอนเราอยู่ด้วยกันบ้านเราที่อุทุมพร คือที่ซึ้งใจเรายังคงหวัง คิดถึงบ้านคิดถึงบ้าน คิดถึงวันที่เคยได้หัวเราะ ไม่ว่าจะไกลยังคิดถึงเสมอ บ้านเราอุทุมพรพิสัย